ว่าเรื่องนี้ก็ค่อนข้างสำหรับแพทนะแพทว่าน่าค่อนข้างน่ากลัว
ใช่ คือ teaser ปล่อยออกมานิดเดียว
อืมอันแค่ที่เซนนี่คือนิดเดียวแล้ว
ใช่อันนี้แค่นิดเดียวมากๆแล้ว
คือถ้าเป็นเหมือนรถไฟเหาะนะคะ มันจะแบบตอนสตาร์ทมันจะไม่เท่าไหร่
ตอนกำลังขึ้นกำลังค่อยๆขึ้น
มันจะขึ้นแล้วมันก็จะสุดไปเรื่อยๆ
ใช่
ไม่พักเลย
ถามน้องคุณนะคะว่าทำไมถึงได้ตัดสินใจมารับเรื่องนี้อะค่ะ
ผู้ชมจะได้
คือผม อยากจะทำอะไรใหม่ๆอะครับอยากจะทำอะไรที่ผมทำไม่ค่อยเก่งหรือว่าทำยังไม่เคยทำมาก่อนที่อยากจะรู้ว่าอยากจะพิสูจน์ให้ตัวเอง ได้รู้ได้เห็นว่า ทำได้หรือเปล่า แล้วก็เลยตัดสินใจรับบทนี้แล้วก็ทุ่มเทมากเลยครับพวกเราสองคนก็เวิร์กช็อปกัน2 อาทิตย์ประมาณ
แล้วอัดๆเลยค่ะ
ละ
<laughs> เวิร์กช็อปอัดๆเลย
มากๆเลยครับผม
กับเรื่องนี้ผู้ชมจะได้อะไรบ้างคะ
โว้ว
ได้ความสนุกได้ความน่ากลัวได้ ดูหนังในโรงหนังอีกทีหนึ่ง
<laughs> ตอบยากเหมือนกันต้องขอโทษสำหรับคำถามนี้เพราะแพทรู้สึกว่า มันเป็นการมาดูงานศิลปะเนาะแพทว่า
ใช่ครับ
คือรสนิยมของคนเนี่ยมันต่างกัน เช่น สมมุติว่าแพทกับพี่ไปร้านอาหารร้านเดียวกัน พี่อาจจะชอบรสเปรี้ยวแพทอาจจะชอบรสหวาน มันคิดว่ามันคล้ายกัน ความชอบคนเราไม่เหมือนกัน แต่คิดว่ามันก็เป็นความหวังอย่างหนึ่งที่แพทและทีมงานทุกคนรวมถึงพี่นิชคุณเองที่หวังว่า ทุกคนที่มาดูหนังเรื่องนี้แล้วออกจากโรงนี้ไปจะพูดว่าเรื่องนี้เป็นหนังผีที่ดีเรื่องหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อย่างเรื่องนี้เรามานานด้วยเหมือนกันใช่ไหม
นานมาก
เป็นไงคะแบบความแบบตื่นเต้นที่แบบวันนี้จะได้เห็นผลงานของเราแล้ว
2 ปีผ่านไป
คือตอบยากว่าตื่นเต้นไหมแต่มันเป็นความแบบว่าสักทีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆตอนถ่ายเราแสดงเราทำอะไรลงไปผมจำกันไม่ค่อยได้อะครับมันนานแล้วอ่ะ
ใช่เพราะว่าตอนที่พี่คุณกลับมาตอนแรกกลับมาเพื่อโปรโมทหนังเรื่องนี้ก็เจอกันก็แบบนั่งทบทวนกันว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ย
แน่นอนแล้ว
ใช่
เหมือนวันนี้ก็ให้ feel แบบย้อนกลับไปแบบวันที่เราถ่ายทำว่าแบบจะออกมาแบบไหนยังไงแต่ละซีนที่เราทำแสดงไป
ก็ตื่นเต้นพอสมควรที่ว่าแบบ จะได้ดูครั้งแรกพร้อมพี่ๆทุกคนวันนี้อะไรเงี้ยค่ะ
ใช่ครับผมยังไม่เคยดูกันมาก่อนแล้วก็ มันเป็นความตื่นเต้นและความลุ้นว่า ท่านผู้ชมเนี่ยจะอินกับหนังเรื่องนี้ไหมแล้วก็อินกับตัวละครที่เราเล่นไปหรือเปล่า
อยากให้ชอบอยากให้ชอบ
ใช่ใช่ครับผม
เห็นเมื่อกี้ทำบอกว่าถ่ายทำไปกลัวไปด้วย มันสถานที่จริงเหรอหรือมันเงียบขนาดนั้นหรือว่ามัน
คือหนึ่งเราไปป่าช้าจริง
อ๋อ
บ้านร้างจริงๆแล้วก็ คือ location หลายๆอย่างมันค่อนข้างจริงมากแล้วคือแพทไม่รู้ว่าบางอย่างทีม art อาจจะเซตจริงมากๆก็ได้อะไรเงี้ยแต่ว่า มันดูจริงไปหมดเลยเงี้ยก็เลยแบบโอ๊ยน่ากลัวอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆถามเขาไหมว่าทำไมต้องจริงขนาดนั้น
ใช่
ไม่ว่างถามเลยค่ะ
เออ
<laughs> มันเหนื่อยมากอะไรเงี้ยหลายคำถามก็คือเก็บไว้ในใจ
ใช่ดีกว่า
พี่
ดีกว่า
พี่คุณกลัวไหมครับกลัวไหมสถานที่
กลัวครับกลัวครับ
คนเนี้ย
กลัวครับ
กลัวกว่าน้องแพทอีก
อะไรนะ
กลัวกว่าน้องแพทอีกไหมคะ
ก็คือน้องแพทเดินนำหน้าไปเปิดทางต่างคนต่างเหมือนพี่คุณ
หนูคิดว่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ความกลัว
แล้วก็เพียวมาแล้วผมอย่างเงี้ย
พี่คุณคือแพทไปก่อนแพทไปก่อน
แต่เวลาเจออะไรปุ๊บพี่คุณหลบก่อนเลย
แพทบุ๊ก
โอ้แพทไปก่อนแพทไปก่อน
แพทไปก่อน
ดีจริงๆเออ
เป็นพี่ชายที่ดีมากๆ
ถ่ายทำให้คุณเจออะไรแปลกๆไหมคะ
ไม่เจอครับผมไม่เจอ
หรือต้องหรือ
โชคดี
ต้องจุดธูปมาจุดธูปก่อนนะตอนถ่าย
ผมไม่ได้ก็มีแค่บวงสรวงอะฮะแล้วก็ใช่ทีมงานจะทำกัน
ทีมงานจะทำให้ทุกวันอะไรเงี้ยค่ะ
แต่น้องแพทเจอ
เหมือนหนูเป็นผู้ถูกเลือก
ก็คือเป็นผู้สัมผัสวิญญาณได้สัมผัสได้
คืออย่างที่พี่คุณบอกไปเมื่อสัมภาษณ์ที่บนเวทีเมื่อสักครู่ว่าแบบที่กองเนี่ยมันจะมีหลายแผนกมีทีมเสื้อผ้าทีมไฟทีมต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ คือหนูกับพี่คุณก็จะได้รับเรื่องฟังมาตลอดว่าแบบคนนี้เจอนะคนนั้นเจอแต่ก็ไม่เคยเจอกับตัวจนแบบใกล้ๆท้ายๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เล่าไปเมื่อกี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือแพทก็คงแบบ
ใช่ ใช่
เป็นคนที่ถูกเลือกมั้งอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเราเป็นทีมสัมผัสวิญญาณ
คือ ไม่รู้หนูก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ตอนนั้นคือหนูไม่รู้สึกว่าไม่รู้สึกเลยนะว่าใช่อะไรอย่างเงี้ยแต่พี่เขามาบอกตอนเลิกกองว่าแบบเมื่อกี้ฉันไม่ได้อยู่บนนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ๋อ ฉันสินะเป็นผู้ถูกเลือกอะไรอย่างเงี้ย
แต่จริงๆผมว่าช่วงถ่ายทำคือแบบเราทุ่มเทกันแบบมากแล้วก็เหนื่อยมากจนแบบไม่มีเวลาที่จะไม่มีสติที่จะไปเห็นเรื่องคิดเรื่องอื่นอะไรเงี้ยครับผม
อ๋อ ไม่มีสติที่จะไปตั้งคำถามอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ครับผม
เหนื่อยจริงๆ
อ่ะฝากให้คนไทยมาดูหนังผีเรื่องหนึ่ง
<laughs> โอ้
อ่ะฝากนะครับหนัง Crack ภาพวาด เข้าทุกโรงวันที่ 24 นี้เนาะ ก็หวังว่าทุกคนจะมาดูแล้วก็อย่างที่ผมบอกคือมาปลดปล่อยความอึดอัดความเครียดที่มี ตลอดที่ 2 ปีที่ผ่านมา
2 ปีที่ผ่านมา
นะครับก็หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ชอบหนังเรื่องนี้นะครับ
มันเป็นเรื่องปกติที่หลายเวลาคนเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะในเชิงจิตวิทยาเนี่ยนะมันจะเป็นเรื่องของการที่ว่า เรามาเผชิญหน้าความกลัวมาเขาเรียกว่าอะไรนะ มาบำบัดความกลัวแล้วก็ความเครียดในโรงภาพยนตร์มันคล้ายๆกับตอนที่เราเล่น
ใช่
roller coaster ครั้งแรก
อืม